ผมชื่อเด็กชาชาทิสแทู้ครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ทับหครับวันนี้จะมาทำกระตรงกันนะครับมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้นะคะมีหยวกกล้วยมีดอกไม้มีใบตองมีทูบเทียนและอุปกรณ์มีกันไกลมีแม็กมีคัตเตอร์มีเข็มเราจะทำกรีก่อนนะคะตัดให้ตัดให้มีความกว้าง3ามนิ้นนะคะต่อไปก็พักครึ่ง เพื่อหาจุดถึงกลางนะคะด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะต่อไปก็พิ๊กแล้วก็อัพเข้ามา แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเราจะทําให้เยอะๆเลยนะคะต่อไปเราจะติดติดบนหยกกล้วยนะคะระวังที่มือนะคะถ้าชั้นที่หนึ่งค่ะต่อไปเราจะทําชั้นที่สองอีกนะคะมาทํากันเลยขั้นตอนต่อไปเราจะตกแต่งด้วยดอกไม้กับทุกเทียนนะครับ ไปเราจะปักทุเขียงกันนะครับเราจะตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ กระดุมของอักเมอครับ